แกะกล่องพรีวิว Infinix Note 30 5G
ครับผมทีม IT Fast นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่องพรีวิวนะครับกับ Infinix Note 30 5G นะครับ นี่นะครับทาง Infinix เขาส่งมาให้ผมแกะกล่องพรีวิวด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวกันต่อๆมาในคลิปหน้านะครับ คลิปต่อๆไปจะมีทั้ง ลอง test วิดีโอถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็เล่นเกมด้วย ในคลิปนี้ก็จะมาพรีวิวแกะกล่องกันก่อนนะครับ ดูกล่องกันก่อนนะครับ รุ่นนี้ครับเขา collab กับ ROV นะครับ เห็นสัญลักษณ์ชัดเจน ROV Infinix นะ Note 30 5G ที่จริงเขาก็มีรุ่น 4G ด้วยนะ ออกมาพร้อมกันนี่แหละ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ในภายหลังนะ นี่ chipset ตัวนี้เขาบอกหน้ากล่องเลย D6080 ก็คือ MediaTek Dimensity 6080 นั่นเองครับ เป็นชิปตัวใหม่ล่าสุดของทาง MediaTek นะครับDimensity นี่ So Speed Game Phone นะ up to อ๋อแรมครับเขาให้มา 8 นะครับ แล้วก็เพิ่มเดี๋ยว Extended RAM ได้อีก 8 เป็น 16 เลยนะครับเนี่ยครับ สุดยอด นี่ดูด้านซ้ายของกล่องนะครับ Note 30 เอ้า นี่เห็นสัญลักษณ์ไหม JBL นะครับ JBL หลายคน น้องๆ หลายคนก็น่าจะรู้นะว่า JBL เขาเป็นแบรนด์ลำโพงระดับโลกนะ เขาร่วมมือกับInfinix ร่วมมือกับ JBL นะครับ รอบนี้รับรองว่า ลำโพงเสียงดีแน่นอน ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาก็ดีนะ แต่ว่าไม่ดีเท่ารุ่นนี้แน่นอน ผมดูแล้ว นี่ฮะ Note 30 5G เอ้า 45 วัตต์ All Round Fast Charge ด้วย ให้แบตมา 5,000 นะครับ 5,000 มิลลิแอมนะครับ แบตใหญ่ครับ แล้วก็มี fast charge 45 วัตต์ สุดยอดอะโอ้ยอันนี้นี่เขาบอกคร่าวๆนะ 6.78 นิ้ว ผมก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆของInfinix Note 30 5G นะ มีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.78 นิ้วนะครับ เป็น Full HD Plus Eye Care ด้วย Display คือเขาเป็นจอถนอมสายตานะ แล้วก็นี่ไง chipset ที่ผมบอกไปตัวใหม่เลยอะล่าสุด Dimensity 6080 5G นะครับ processor นะ กล้องหลัง เห็นไหมเอ่ย 108 ล้านพิกเซล รุ่นนี้จัดเต็มมาก จัดเต็มมาก นี่ไง แล้วก็แรมให้มา 8 แล้วเพิ่มได้ 8 ด้วย รวมเป็น 16 นะ เป็น Extended RAM 16 อุ้ย Dual Speaker นาน เนี่ยฮะ คือลำโพงคู่ครับ มาแล้วครับในรุ่นนี้ ที่เพราะว่าเขาร่วมมือกับ JBL นั่นเองครับ นี่ฮะ JBL ชัดๆเลยเนี่ย โอเค เรามาแกะกล่องกันก่อน ก็เป็นแบบเดิมเขาจะเป็นแบบสวมมาอย่างเงี้ยปึ๊บ มีกล่องอีกชั้นหนึ่ง เขารุ่นนี้เขา collab กับ ROV ด้วย รับรองต้องมีอะไรแถมกับเกี่ยวกับ ROV แน่นอน แกะกล่องข้างในก็จะมีนี่สัญลักษณ์เด่นๆเลย JBL ด้วย แล้วก็ fast charge 45 วัตต์ ชาร์จเร็ว แล้วก็ กล่องก็สวยนะ โอเค อ่ะ ดูรอบๆกล่องกันละ เราไปดูข้างในดีกว่า อ่ะเราก็ขออนุญาตใช้สองมือแกะ ได้ละ โอ้สวยด้วยสี เอาออกไว้ก่อน นี่แหละ ดูสีคร่าวๆก่อน ลองมาปึ๊บ โน้ต30นะ ขอวางกล่องข้างหน้าเอาไว้ตรงนี้ เพื่อความสวยงาม สวยนะ ผมว่า ข้างในเขาแถมอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน ตัวสมาร์ทโฟนเอาไว้ก่อน ตัวมือถือเนาะ โทษทีเสียงดัง โอ้ เป็นเคสนะครับ ข้างในก็ในเคสก็จะมีของแถมอีกเนาะ นี่สติ๊กเกอร์ชัวร์ นะ ROV ครับ เขาร่วมมือกับ ROV ก็ต้อง ROV อยู่แล้ว แล้วก็ เป็นคู่มือ แล้วก็เป็นแบบเหมือนใบรับรองนะ ใช่ไหมนี่คู่มือเขา ซึ่งเราไม่ค่อยได้อ่าน แล้วก็ เป็นแบบ ทางเขาเรียกอะไร สามารถสแกน QR code ได้นะ เชื่อมต่อไปกับชุมชน X Fan ของเรานะครับ กับ Infinix เดี๋ยวนี้ Infinix เขามีช่องทางติดต่อเยอะมากเลยอะ ทั้ง TikTok ก็มีนะเดี๋ยวนี้ Facebook TikTok ROV เนี่ยชัดเจนมาก ใครแฟน ROV ห้ามพลาดอ่ะ เนี่ยนะ เคสเขาแถมมาเป็นแบบเคสแข็งอ่ะ พลาสติกแข็งเขาให้ฟังเลย นะ ตัวนี้เป็นตัว demo อาจจะมีรอยบ้างนะ เขาให้ผมมาแกะกล่องพรีวิว demo ดูเนาะ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย แถมไอ้นี่มาด้วย ฟิล์มกันรอยครับ เป็นแบบฟิล์มกระจกด้วยอ่ะ แข็งอ่ะ ไม่ต้องซื้อกันแล้วครับ ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อะไรเสริมเพิ่มเติมละ มีทั้งเคส มีทั้งฟิล์ม โอเค อ๋อ ข้างในนี้เป็นคู่มือในการติดฟิล์มนะ คู่มือในการติดฟิล์ม ฟิล์มกันรอยของเขานะ โอ้โห ซื้อรุ่นนี้คุ้มมาก มีแถมให้หมด คือคุณไป ถ้าสมมติติดไม่ได้ก็ไปให้ร้านติดให้แค่นั้นเอง ไม่ยาก แล้วเหมือนเคยครับ Type C Type C แล้วก็อะแดปเตอร์ อุ้ย กล่องล้ม อะแดปเตอร์ชัดเจนมาก 45 วัตต์ Infinix โอ้โห rate ราคานี้มี 45 วัตต์แล้วอ่ะ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมแน่นอน ฮะ หมดแล้วในกล่องหมดแล้วนะ ในกล่องหมดแล้ว นี่ครับ เราก็จะมาดูตัวมือถือกันเนาะ นี่ Infinix โทษทีแสงพอดีไฟผมเสีย แสงเลยไม่นวลเท่าไหร่นะ นี่ฮะ 45 วัตต์ all round fast charge นะครับ ชัดเจนมาก JBL อ่ะดู ผมก็แค่พรีวิวกันก่อนนะ เดี๋ยวคราวหน้ามา โอ้โห เขามี3สีนะ ที่ผมคุ้นๆอยู่มี3สี ก็จะมีแบบInterstellar Blue ก็คือสีเนี้ย สีฟ้าเนี่ย แล้วก็ Sunset Gold แล้วก็ Magic Black นะครับ 3สีสวยงาม ก็มีเขาเรียกอะไร Sunset ก็ออกส้มๆนะ แล้วก็ Magic Black ก็ตรงๆ คือสีดำ อันนี้เหมือนแบบ ส่วนแต่ Interstellar Blue นี่คือเหมือนสีฟ้าเลื่อมๆอ่ะ ดูไฮโซมาก ดูตัวจริงแล้วไฮโซมากอ่ะ กล้อง108ล้านของเขาอ่ะ ใหญ่อ่ะ เหมือน <laughs> ดีไซน์เขาดูหรูกว่าเกินราคา อ๋อ แฟลช quad quad LED คือ4ตัวนะ แฟลช4ตัวนะ กล้องเขามี3ตัวนะ กล้องหลัง กล้องหน้าเขา16ล้าน 16ล้านพิกเซลนะครับ เป็นแบบ punch hole นะครับ เจาะรู เดี๋ยวขออนุญาตลองเปิดเครื่องดูซิ ติดละ Infinix แบรนด์ที่คุณมั่นใจ Android นะครับ เป็น Android เวอร์ชัน13 ด้วยนะ ด้านนี้ก็เป็นที่นี่ที่ใส่ซิมใส่เมมนะครับ ส่วนด้านนี้ โทษทีมือข้างไม่ค่อยว่าง ด้านนี้ก็เป็น fingerprint แล้วก็เพิ่มลดเสียงเนาะ ด้านบน โอ้โห ใส่ JBL มาขนาดนี้ กับหัว <laughs> JBL อ่ะเดี๋ยว Dual Speaker ด้วย เนี่ย โอ้ รับรองคุณภาพเสียงแน่ ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ หูฟัง 3.5 มิล แล้วก็ Type C นะ เสียบชาร์จ แล้วก็ลำโพงอีกอันหนึ่งนะครับ สวยอะสวยแล้วก็งานเขาดีนะ งานเขาแน่นมากเลยเนี่ย เคาะได้ยินไหมเอ่ย เนี่ยแน่นปักเลยอ่ะ โอ้เลยราคานี้ 7,000 กว่าบาท แล้วเรามีรุ่นเริ่มต้นด้วยนะ รุ่นที่เป็น 4G อ่ะ มันจะ 5,000 กว่าบาทเอง แต่ 5G ก็คุ้มนะ ผมยังขออนุญาตยังไม่ ตั้งค่าอะไรนะ แค่พรีวิวก่อนเนาะ Infinix Note 30 นะครับ สวยงามมาก เขา collab กับ ROV ด้วย ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ แล้วก็ collab นอกจาก ROV แล้วก็ยัง ร่วมกันกับ JBL อีก JBL ก็น่าจะรู้นะลำโพงระดับโลก โอเค โอเคครับ ในคลิปนี้เราก็มาแกะพรีวิวกันก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลอง อะไรดี เล่นเกมกับ กล้องนะ กล้องอีกคลิปนึง แล้วก็เล่นเกมอีกคลิปนึง ส่วนคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนใจสมาร์ทโฟน Infinix ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้า Infinix Official Online ไว้ให้นะครับ ทั้ง Lazada Shopee และ TikTok ด้วยนะครับ เข้าไปเลือกช็อปกันได้เลยครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ